พี่เป็นคนที่บอกว่าถ้ารักคือรักฉันจะไม่แบ่งประเภทว่ารักแบบไหนต้องบอกรักก่อนที่จะไม่มีไม่มีโอกาสบอก
ทริคนี้คือแบบการที่แบบบอกรักแล้วแบบไม่แยกแยะใครเป็นอะไรเงี้ย
เออ
เป็นครั้งแรกที่ผมเคยได้ยินเลยแล้วผมรู้สึกเออมันดี
พี่เป็นคนอย่างนั้นจริง
พี่อ๋อผมรักพี่นะ
เออ อย่านะอย่ามาซึ้งนะ ไม่นั่นแหละเออ
เอาหน่อยพี่ออฟผมก็รักพี่นะครับ
สบายใจแล้ว
เหมือนงานวันพ่อเลยอ่ะ เหมือนแบบ
เหมือนเออเหมือนตอนอยู่ตอนอยู่มัธยมอ่ะ
จะเล่าให้ฟังเลยนะฮะตอนแรกที่การที่ผมกับจิมมี่อ่ะมาเข้าคู่กันได้แล้วแบบคือผมโตกว่าจิมมี่ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็จิมมี่ก็เป็นน้องกว่าเขาโค้ชผมด้วยการที่แบบบอกว่าผมต้องเป็นคนที่จิมมี่อบอ้อมอบ
ปกป้อง
ปกป้องผมได้ตลอดแล้วผมรู้สึกว่าฉากตอนจิมมี่กอดมันมันมันนึกถึงตอนนั้นนะ
อืม
มันนึกกลับไปถึงตอน
วันที่เวิร์กช็อปกับพี่ก้าวันนั้นมีอยู่วันหนึ่ง
ครับ
ที่ปิดไฟแล้วก็ให้แบบสองคนต้องอยู่ด้วยกันอะจำได้ไหมเออที่แล้วพี่ก้าบอกว่า ให้จิมมี่อ่ะกอดพี่ทอมมี่ยังไงก็ได้ให้พี่ทอมมี่รู้สึกว่า
ได้รับการดูแล
อืมเหมือนแบบไม่มีอะไรทำให้อะไรทำอะไรเขาได้อะไรเงี้ยครับอืม
เฮ้ย
มาถึงของจิมมี่ทอมมี่แล้วครับ
อยากรู้
อยากรู้ best scene อันไหน
พูดในฐานะคนที่เป็นนักแสดงของเรื่องนี้เลย
ค่ะ
best scene ของผมคือซีนที่เล่นกีตาร์ด้วยกันเมื่อกี้ คือทั้งเรื่องตั้งแต่ว่า WhyRU กำเนิดมาเนี่ย ฉากแรกที่แบบว่าจะทำให้ สายฟ้ากับซนอะได้มาคุยกันจริงๆจังเจอหน้ากันจริงๆจังอะมันคือมาจากการเล่นดนตรีอะ
อ๋อแล้วห้องนี้ด้วย
ใช่ใช่เหมือนมันขมวดปมมาแบบ
จบที่เดิมเนี่ย
เป็นไทม์ไลน์มาแล้วก็ วกกลับมาที่จุดเริ่มต้นอ่ะมันคือแบบสถานที่เดียวกันสถานที่เดิมเหตุผลที่จะทำให้มาเจอกันก็เอามาตัดจบในตอนจบแบบนี้เล่นดนตรีด้วยกันเพลงใหม่ที่เพิ่งแต่งขึ้นมาด้วยกันมันทำให้รู้สึกแบบ เนี่ยคือการจบสายฟ้าซนที่แบบสมบูรณ์แบบของสำหรับผมมากมันเลยกลายเป็น best scene ของผม
เออ
ของผมผมชอบฉากนะครับ
ยัง
ทอมเห็นแบบว่า เป็นแบบซีนของตัวเองของแต่ละคือเห็นแบบตั้งแต่หนึ่งตั้งแต่ต้นจนจบอะครับแล้วทอมรู้สึกว่าฉากที่มันแบบ มันทำให้ทอมให้ซนรู้ว่าซนอะ รู้ใจตัวเองจริงๆอะมันคือฉากตอนที่ผมร้องไห้อะ
ที่กอด
ที่จิมมี่กอดอะฮะมันคือแบบเราแม่งหนีความจริงมาตลอดทั้งชีวิตอะแล้วสุดท้ายแล้วแบบพอถึงถึงจุดที่มันแบบ
ต้องทำเพื่อตัวเอง
จุดต้องทำต้องทำจริง ๆ แล้วอะจุดถามจริงๆว่าต้องการให้เขาไปจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วเราเราก็แบบเอ้ยเราเราไม่ต้องการให้เขาไปนี่หว่าเราแบบเรารักเขาจริงๆนี่หว่ามันไม่ใช่นิยายหรืออะไรทั้งนั้นนะมันแบบมันไม่อยาก ให้กลับมาเขียนนิยายก็ได้ แต่ขอให้มึงอยู่กับกูได้ไหมอะไรเงี้ยมันคลายปมความเป็นซนไปหมดเลย คือซนแม่งแบบไม่มีการแบบว่ามากลัวมาอะไรอีกแล้วมันคือการเปิดใจจริง ๆ แล้วในในฉากนั้นอะไรเงี้ยฮะ
ซึ่งตอนที่แสดงอยู่ก็คิดแบบนั้นจริง ๆ ด้วย
ครับ
อีกซีนหนึ่งคือซีนที่เอ่อเอ่อ ห้องครัว
ใช่ฉันก็ชอบฉากนี้จ้ะ
ฉันชอบฉากห้องครัว
ไม่ไหวแล้ว
แม้ว่าฉันจะบอกว่าในความเป็นจริงแล้วมันคงไม่ได้หยุดแค่นั้นนะแต่คือแบบ ไม่มีทางที่มันจะอยู่แค่นั้นในความเป็นจริงปฏิเสธไม่ได้
พี่รู้ได้ไงว่ามันหยุดแค่นั้น
แต่เท่าที่เราดูเรามีความรู้สึกว่าตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้นะแต่ไม่รู้ว่าความจริงคืออะไรเรารู้สึกว่าจิมมี่เป็นคน lead จะจะจิมมี่จะมีความ lead บางอย่างจะมีความเป็นผู้นำบางอย่างคือเหมือนกล้าเล่นไปก่อนพอแล้วพอเขา lead มาปุ๊บปุ๊บอะแล้วตัวเนี้ยเป็นตัวรับใช่พอเป็นตัวรับก็ก็ค่อยๆแบบสอดคล้องเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นความลงตัวบางอย่าง
อันนี้จะบอกว่าพี่เติ้ลพูดถูกมากเลยนะพี่พี่ทอมมี่อ่ะจะเป็นคนที่แบบว่าเวลาผมทำอะไรไปปุ๊บอ่ะแล้วเขาจะเป็นเขาก็ต้องเป็นคน reaction กลับมาเขาจะเป็นคนที่ทำได้ดีมากทำอะไรที่แบบว่าแบบว่าพี่ชีวินดูแล้วอนอันเนี้ยสมเหตุสมผล อันเนี้ยได้อะไร
คือเป็นเป็นนักต่อยอดอ่ะ
เออใช่ใช่
ประมาณนั้นคือก็ฉันอาจจะไม่ได้คิดเองหรอกแต่ฉันจะเอาชิ้นงานของเธอมาทำต่อแล้วมันจะดีมากอะไรเงี้ย
เป็น partner
แต่เราอ่ะมันมีบางช็อตที่เราอ่ะเล่นอยู่บนเวทีแล้วเราหันไปมองพวกเธอพวกเธอตั้งใจดูบ้างเลย
พวกเธอพี่เขาตั้งใจดูมาก
พี่ทอมมี่คือนั่งดูอย่างเงี้ย
ไม้ครับ
โอ้ยอยากโดนทุบ
คิงอันนี้พี่เนทครับ
เน็ตหล่อนะ
ผมหล่อมาก
อะไรครับ
ที่ผมคุยกันคือแบบผมมาสงสัยถึงมาถึงมาถามพี่ถึงวันเนี้ย
ว่า
ว่าพี่กับ
พี่ดี
เออแล้วก็คือคุยกับจิมมี่บอก
อ๋อคือนั่งคุยกันเลยเหรอ
ใช่นั่งคุยกันเลย
คุยกันเลยบอก
อ่ะเดี๋ยวเราสมมติเหตุการณ์วันนั้นปุ๊บห้าสี่สามสองหนึ่ง
เฮ้ย พี่ดีนแม่งหล่อนะพี่ดีนแม่งเป็นพระเอกได้เลยอะอะไรเงี้ยผมพูดอย่างนี้เลย
เออเท่จริงพี่คนเนี้ย
เออเสร็จปุ๊บแล้วก็คือผมไม่ได้ถามหรอกว่าว่าเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่ากับจิมมี่ผมคิดในใจว่าเชี่ย พี่เขาเป็นแฟนกันแน่เลยเว้ยต้องเป็นคือแล้วก็ผมจำที่พี่บอกว่าพี่ชมพี่ดีน่ะพี่บอกว่าเห็นแบบดีนิ่งๆอย่างเงี้ยเราแบบ เขาเป็นคนดีมากนะเขาเป็นคนที่แบบตอนที่เราเครียดๆเราไม่มีอะไรเงี้ยเราแบบเราเปิดประตูไปแล้วเราเจออะไรนะที่เขาแบบเอากล่องมาให้เราแบบประทับใจ
เหมือนแบบ
ไม่
จำจำจำ
ไม่คือแบบ
ไม่แต่เธอหน้าแดงมากเธอรู้ตัวป่ะตอนนี้
เธอหน้าแดงจริงเธอหน้าแดง
มันจะระเบิดแล้วอ่ะมันจะระเบิดแล้ว
เออนั่นแหละ
ชอบการแสดงของพี่ทอม
ใช่ชอบชอบ
ไม่มองตาเลย
ไม่ก็จริงๆเพราะ
เพราะงั้น
เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
มันแบบมันดีอ่ะอธิบายออกมาไม่ได้แต่มันมีฉากหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบคือฉากอยู่ hallway ที่มหาวิทยาลัย
อ่า
อ่า เข้าใจไหมก็ที่ตรง
อย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่
ใช่แล้วเราขอเป็นตัวแทน Nungnarong ละกันเพราะว่าด้อมน้องน่ารักกับหนังหน้าโรง
ใช่ มากมาก
มากๆขอบคุณมากๆเลยที่แบบว่าเอ็นดูพวกเราเนาะ
ใช่
แล้วก็แบบสนับสนุนน้องๆตลอดเลย
แล้วก็ สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนคือความน่ารักของบ้านจิมมี่ทอมมี่ไม่เคยเขาเรียกว่าอย่ามาเร่งเร้าสรุปว่ารักอะ
อืม
ใช่
ใช่
คือทุกคนรอแล้วบอกว่าไม่เป็นไรแม่เอา
ไม่เป็นไรพี่หนูรอได้
หนูรอได้เอาเคลียร์งานให้จบก่อนนะแล้วเดี๋ยว
อืม
อ๋อ
จริงๆ
จริงๆคือแบบเราไม่เคยโดนว่าเลยว่าแบบว่าทำไมยังไม่ทำให้จิมมี่ทอมมี่อะไรอย่างเงี้
พลังบวกมาก
ใช
ยไม่ไม่จริง่ทำไมยังไม่เอาจิมมี่ทอมมี่มาเนี่ยเราไม่เคยโดนว่าเลยอะไรเงี้ยอันนี้น่ารักมาก
ใช่ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ